สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการหารายได้ออนไลน์ วันนี้เราจะมาคุยในแนวทางการขายสินค้า ซึ่งแนวทางนี้มันจะมีอยู่ 2 วิธี หรือ 2 ช่องทางในการที่จะให้มีรายได้ คือการขายสินค้าและการเป็นนายหน้าในการนำสินค้านั้นไปขาย แต่ในระบบออนไลน์ การเป็นนายหน้าต่างกันโดยสิ้นเชิงกับระบบออฟไลน์ ในระบบออนไลน์เนี่ยช่วงเวลานี้เนี่ยเหมาะสมมาก เพราะเราทำเรื่องการตลาดอย่างเดียว เครื่องมือที่ทำการตลาดเดี๋ยวนี้เนี่ยสามารถลงโฆษณาได้ทำเพจทำเว็บไซต์โปรโมท มันง่าย เรามาพูดกันเรื่องแรกก่อน เรื่องการขายสินค้า การขายสินค้าถ้ามองรูปแบบมันก็มี 2 แบบ คือขายสินค้ามีสินค้าแพ็คสินค้า แล้วก็ส่งให้ลูกค้าเมื่อลูกค้าสั่งซื้อ กับอีกอันหนึ่งไม่ต้องมีสินค้าในมือ ไม่ต้องแพ็คให้ซัพพลายเออร์ส่งสินค้าแทนเรา 2 แบบนี้เขาไอแบบแรกเขาจะเรียกว่าการขายแบบมีสต็อก แบบที่ 2 เขาจะเรียกว่า dropship แบบแรกมันอาจจะไม่มีอะไรซับซ้อนก็แค่มีเว็บไซต์ หรือไม่ก็ไปขายบน Marketplace แบบที่ 2 มันจะซับซ้อนกว่านิดหน่อย แต่พื้นที่ที่จะไปขายนี่ก็เหมือนกันก็คือบนเว็บไซต์ตัวเองหรือบน Marketplace แต่วิธีการมันก็คือการ สั่งซื้อจาก ซัพพลายเออร์ไปให้ลูกค้าของเรา เราเป็นคนกลางในการที่จะเอารูปมาลงในเว็บไซต์ของเรา หรือเอาไปลงใน Marketplace เมื่อมีลูกค้าของเราสั่งซื้อเข้ามา เราก็ไปสั่งซื้อจากซัพพลายเออร์ส่งตรงไปหาลูกค้า อันนี้เราก็ต้องแบบนี้เราก็ไม่ต้องมีสต็อก เราก็ไม่ต้องเสี่ยง แต่ที่จุดเสี่ยงก็คือ ในเมื่อเราไม่เห็นตัวสินค้า ถ้าซัพพลายเออร์ส่งไปหาลูกค้าแล้วคุณภาพของสินค้าไม่ได้ตามโฆษณา ก็จะมีปัญหากับเรา เพราะฉะนั้นการคัด ซัพพลายเออร์แล้วก็การคุยกันล่วงหน้าเป็นเรื่องสำคัญ อีกอันนึงที่บอกว่าเหมาะสมมากในเวลานี้ เพราะว่าเรื่องการทำตลาด เรื่องการทำโฆษณา เรื่องทำ Search Engine เหมาะมากกับเรื่องนี้ ก็คือการเป็นนายหน้าในระบบออนไลน์ หรือที่เขาเรียกว่าเป็นระบบ Affiliate ระบบ Affiliate มันจะมีอยู่ 2 แบบ แบบที่ 1 ก็คือเจ้าของผลิตภัณฑ์หรือเจ้าของเว็บไซต์เป็นเจ้าของระบบเองในการที่จะ generate ลิงก์ เพื่อที่จะให้เรา ไปเอาลิงก์นี้ ไปแปะตามที่ต่างๆ หรือไปทำโฆษณา และเมื่อลูกค้าคลิกเข้ามาจากลิงก์นี้ แล้วไปซื้อสินค้าบนเว็บไซต์ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นตามเปอร์เซ็นต์ที่ตกลง แบบที่ 2 ก็คือมีเว็บกลางที่เขาเรียกว่าเว็บ Affiliate แล้วเจ้าของสินค้าเนี่ยไปฝาก ไว้ที่เว็บ Affiliate เว็บกลาง เว็บกลางมีระบบในการ generate ลิงก์เพื่อที่จะให้นักการตลาดเนี่ยเอาลิงก์ตัวนี้ไปทำการตลาดไปโปรโมทไปสร้างเพจเพื่อที่จะขายสินค้า แล้วเมื่อลูกค้าคลิกเข้ามา แล้วไปสั่งซื้อสินค้าในเว็บกลาง ระบบก็จะจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้นักการตลาดคนนั้น ภาพคร่าวๆของระบบการหารายได้ ออนไลน์แบบกว้างๆก็ประมาณนี้ ผมจะมาทำวิดีโอที่จะให้เจาะลึกของแต่ละเรื่องเข้าไป เพื่อที่ให้เพื่อนๆมาดูว่าเรา เหมาะสมกับ การทำตลาดหรือการหารายได้ออนไลน์แบบไหน แล้วมาเจอกันใหม่ ในคลิปที่เจาะลึกแต่ละเรื่อง สวัสดีครับ